สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเรื่องพระเวสสันดรชาดก ตอนที่ แปด พระเวสสันดรถวายลูกทั้งสอง ชูชกผู้ชราเดินทางมาถึงกระท่อมของพระเวสสันดรแล้ว
เขาได้เอ่ยปากขอสิ่งล้ำค่าที่สุด คือลูกทั้งสองของพระเวสสันดร
แม้หัวใจจะปวดร้าวเพียงใด แต่เพื่อบำเพ็ญทานบารมีให้สูงสุด
พระองค์จึงตัดสินใจถวายลูกทั้งสองให้แก่ชูชกด้วยความเต็มใจ
กันหาชาลีและสุวรรณชาติไม่อยากพรากจากพ่อแม่
แต่พระเวสสันดรปลอบโยนด้วยความรัก และส่งลูกทั้งสองให้ชูชกไป
น้ำตาของพระเวสสันดรคือความรักที่ยิ่งใหญ่กว่าตนเอง
เพื่อความสุขของผู้อื่น พระองค์ยอมเสียสละแม้สิ่งที่รักที่สุด
เมื่อพระนางมัทรีกลับมาทรงพบแต่ความว่างเปล่า
พระเวสสันดรต้องเล่าเรื่องการถวายลูกให้พระนางมัทรีฟังด้วยหัวใจที่เจ็บปวด
แต่การเสียสละครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุด
เพราะพระอินทร์จะมาทดสอบใจพระเวสสันดรและพระนางมัทรีอีกครั้ง
ติดตามตอนต่อไป ตอนที่ เก้า พระอินทร์ทดสอบขอถวายพระนางมัทรี ถ้าเพื่อนๆอยากเรียนรู้เรื่องสนุกๆแบบนี้อีก มาเรียนกับพวกเราได้ ที่ Bright Up Kids สาขาใกล้โรงเรียนวัดจันทราวาส สอนที่ตึกสีฟ้าในซอยเจ็ดจำลอง ติดกับขนมหม้อแกงลูกชายแม่สำลี สนุกเข้าใจง่าย ครูใจดี แล้วเจอกันนะครับ